น้ำปลาร้าต้มสุกอย่างดี พาสเจอร์ไรซ์ มี อย. มีฮาลาล โรงงานถูกมาตรฐาน GMP นะคะ นี่ ขายดีจนคนซา ขายดีจนคนงึดค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวแลงค่ะ สนับสนุนผู้ร่วมกินโดย หลายคนอยู่ค่ะพี่น้อง แต่โคบโคบนี่ น้องนุ่น น้องลิน น้องจอย นี่เห็นบ่ ของเราก็คือมี นี่ สนับสนุนการนึ่งปลาโดย ปลาร้าราชานะคะ สนับสนุนการนึ่งปลาโดยปลาร้าราชา นี่ แจ่วบักเขือบ่ หรือว่าบ่แม่น
เห็ดเฟียง
เห็ดเฟียง
ซุปเห็ดเฟียง
ซุปเห็ดเฟียงพี่น้องคะ และนี่คือตำบักหุ่ง เว้าไปน้ำลายแตก ผักพร้อม ทุกอย่างพร้อม แล้วก็นี่แจ่วบักกอกค่ะ
ปลาร้าราชาขวดเดียวแล้วเลย
ปลาร้าราชาขวดเดียว มิดจัดเนี่ย สามเมนู ก็จะเป็นเห็ดฟาง ซุปเห็ดฟาง แจ่วเห็ดฟาง แจ่วบักกอก หรือตัวตำบักหุ่ง นี่ แนวเดียว ปลาแดกแนวเดียวพี่น้องคะ นี่ ขายดีจนคนซา ขายดีจนคนงึดพี่น้องคะ สุดยอดพี่น้องคะ ปลาร้าราชา ปลาร้าที่มีคุณภาพที่สุดในตอนนี้ มี อย. มี อย. เครื่องหมาย อย. มี อย. มีฮาลาล มาตรฐาน GMP ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ บอกมื้อผลิต บอกมื้อหมดอายุ บอกทุกสิ่งทุกอย่าง บอกโรงงานผลิตมาตรฐานคักนี่พี่น้องคะ นี่ สิเอาแนวเข้าปาก ปลาแดกมีหลายประเภท ปลาแดกมีหลายอย่าง แต่ปลาแดกคุณภาพต้องปลาร้าราชาค่ะ เอา มาค่ะพี่น้องค่ะ
บักอื้อน้อยกับแจ่วบักกอกหมดเท่านั้น
นี่หยังเกาะ
บักอื้อน้อยแจ่วบักกอกแหละ
แค่นั้นเลย เอาสิกินให้เบิ่ง
บักอื้อน้อยแบบอีหลี มันบานเท่านั้นเนาะ ก็บานปะ
ซุปเห็ดฟางอยากกินเด้ อย่าปาก นี่ อย่าปาก ซุปเห็ดฟางอย่าปาก นี่ อันนี้ห่อละ 5 บาท อย่าบอกให้เพิ่น ทุกอย่างมันแพง อย่าว่าได้หน่อย แพงก็คือแพง อย่าปาก เอา ข้อยสิคุยให้เบิ่ง มองสันสีเด้อ นี่เอานี่ คุยให้เบิ่ง นี่
เฮ็ดบาปสู
เวลาเฮากินนำหมู่จ้ำพอ อย่าคุย เขาสิเบิ่งหน้า นี่ อย่าคุย นี่ เข้าปาก เดี๋ยวผัก อันนี้ผักหยังก่อนนุ่น
บักอื้อน้อยจ้ะ
บักอื้อน้อย บักอื้อน้อย ขนคิงลุก บักอื้อน้อย
เลิศแฮง
อันนี้บัก
น้ำเต้า น้ำเต้า
ใช่
บักน้ำ บักน้ำ
บักน้ำ คือว่าบักโน่
บักอื้อน้อย
บักอื้อน้อย
นี่มันเสียบ 1 บาทเนาะ
เลิศ เลิศอีหลี ต่อไป ต่อไปข้อยสิแจ่วบักกอก ต่อไปแจ่วบักกอก แจ่วบักกอกกินนำหยัง กินนำมะระดิบ หวานเป็นลม ขมเป็นยา
ดอกผัก
แล้วก็ดอกกะหล่ำหนึ่ง ดอกกะหล่ำหนึ่งพี่น้อง เอา มิงกะลาบา หน้าแดงเพราะว่าไฟสีส้มพี่น้อง ไฟสีส้มหน้าก็เลยแดง ถ้าไฟสีขาวหน้าก็สีนวลอองตองนะคะ ต่อไปเป็น นี่ แจ่วบักกอก นี่ โอ๊ย <laughs> ย่อย เอาจ้ำ จ้ำแจ่วบักกอก นี่ เอา กินกับดอกกะหล่ำหนึ่ง ปลาแดกตุ๊กกี้ชนะเลิศ แม่นค่ะ เลิศ ผู้ใดอยากเป็นตัวแทน อยากเอาไปขาย 5 ลัง 10 ลังบอกข่อยมา 50 ลัง 100 ลังบอกข่อยมา ปักหมุดให้แล้ว เลิศ ต่อไปเป็นการกินมะระดิบกับตำบักหุ่ง นุ่น พี่ดา ต่อไปเป็นการกิน ใหญ่ส่ำหน้า ใหญ่ส่ำหน้า อะไรเอ่ย ใหญ่ส่ำหน้า คำตอบคือ จานบักหุ่ง อ่ะ นี่นะ นี่ นี่ เห็นบ่นี่ เข้ากันดีปานหยัง ของขมกับของเผ็ด ตำบักหุ่งกินกับมะระหวาน บ่ซั่นว่า บ่หวานเด้อ อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งนะพี่น้อง เอา นี่ นี่ค่ะ เลิศ พี่น้อง กินเหมือนยังไม่ตื่น หน้าข่อยยังบ่ตื่นบ่ หากะลงเครื่องมาพี่น้อง มื้อนี้ยอมรับเลย เครื่องเจิดบ่ดี วินเบิดลำพี่น้อง ข่อยมาแต่เชียงราย วินเบิดลำ อีหลีค่ะ เพิ่นสิพาลงตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา ถ้าพาขับเซินเซิน โอ้ ข่อยมักวิวคัก ข่อยคือสิมักวิวแฮงนะ พาข่อยเซิน บ่เห็น เอาใหม่ค่ะ แจ่วเห็ดเฟือง พี่น้อง นี่ เอา คุย เว้าพื้นก็เว้าโลด ไผสิเว้าพื้นน่ะ ก็กินให้เว้าพื้นคักๆ นี่แหละปะ นี่อ่ะ
ปลาทับทิม
บักน้ำ ตอนนี้มีตัวแทนใหญ่ พี่ตุ๊กกี้มาขายนะคะ นี่ เพจปลาร้าราชา น้ำปลาร้าราชา ซอสลาวาโดยบูบูตุ๊กกี้เนี่ย แอดไลน์ไปเลย แอดไลน์ตุ๊กกี้ 88 มีบริการเก็บเงินปลายทาง ใครสนใจทักไปได้เลยนะคะ อันนั้นตัวแทนพี่ตุ๊กกี้เอง ชื่อน้องเบนนะคะ เบนเป็นคนใต้ที่ขยันมาก แล้วก็เอาทุกอย่างที่มันได้เงิน เบนเลิศ เบนเป็นน้องพี่ตุ๊กกี้เอง ซื้อแล้วค่ะ ซื้อนำเบนกับซ้ำซื้อนำตุ๊กกี้นี่แหละพี่น้อง น้องเบนนะ อยากเป็นตัวแทนก็ถามน้องเบนได้เลย เขาตอบตลอดเวลา แต่ว่าของพี่ตุ๊กกี้เนี่ย ตอบแน่บ่ตอบแน่ แต่ว่าพี่บูบูตอบ 24 ชั่วโมงบ่นอน น้องไอ้ หน้าพี่ตุ๊กกี้เหมือนไม่สดชื่น เพราะว่าทุกคนจะเห็นหน้าพี่ตอนที่พี่แต่งหน้าแน่ วันนี้พี่เขียนคิ้วแต่พี่หน้าไม่สด หน้าข้างล่างสด ข้างหน้าบนไม่สด มาแต่เชียงรายค่ะ สดชื่นอยู่ แต่ว่าขี้คร้านแต่งหน้า เอาอีหลี สดชื่นค่ะ พี่ตุ๊กกี้ไม่ได้เป็นไรนะคะ กินยังอ้างอีกวะ เนี่ย เลิศ กราบตีนผู้ต่ำค่ะ นะ นี่คืออะไร อะไร แบบแบวๆ เนาะ หุยอะไรเนี่ย เฮ้ย แจ่วเห็ดเฟียง <laughs> หุย แจ่วเห็ดเฟียงอะ น่ากินมากเลยอะ เอ๊ะ จะกินเป็นไหมนะ ต้องลองกินนะเนี่ย
โอ้ย
แจ่วเห็ดเฟียงอะ เลิศ
พี่กี้ว่าท่านกินปลา
ปลาไม่ไปแดกเว้ย When your next movie please ยังไม่มีหนังเล่นหรอกค่ะ เพราะว่าเขาบ่จ้าง เพราะว่าแพง แพงโพด เขามีให้หลักหมื่นหลักแสน ข่อยบ่ได้ บ่กล้ารับ แฟนชอบเสื้อบูบูมาก เสื้อบูบูข้างหลัง มี 300 ตัว ยังไม่มีโอกาสขายเฉยๆ ค่ะ ใครอยากได้ไม่แน่นะ กินข้าวเสร็จจะไลฟ์ขาย เสื้อบูบู เลิศ รุ่นแมทนี้ยิ่งดีเลยค่ะ แบบนี้คือเลิศ เตรียมตัวนะคะ ถืกเลขบ่ ฮักกันอย่าถามเรื่องเลข บ่อีหลีค่ะ ออกมาตายบ่ 03
เว้ย
เออ 94 สันออกมาหยัง โอ้ แต่ว่าคนถืกหลาย เพราะว่ามันตรงกับจำนวนโคราช มันตรงเป๊ะเลยค่ะ
มันวาสนาเฮาขายแรง
แต่ว่าวาสนาเฮาเนี่ย
ต้องขายแรงอย่างเดียว
คนอย่างเฮาเนี่ย ต้องเหงื่อออก จั่งสิถืกเลข
ขายแรงแลกเงิน
ขายแรงแลกเงิน
วาสนาบ่คือกันเนาะ
วาสนาบ่คือกันค่ะ ฮักกันอย่าถามเรื่องเลข ข้อยบอกอีกแล้ว น้องวัว ฮักกันอย่าถามเรื่องเลข บอกอีหลี เจ็บใจคัก 3,500 ปอบเอ้ย เฮ็ดงานจักมื้อนี่ 3,500 ขอบคุณมากๆ สำหรับคนที่ติดตาม โอ้ย พี่วัว เดี๋ยวจะให้คนเบิ่ง คนเบิ่งหน้าพี่วัว เอา
อาบน้ำแล้ว ลูกน้องคนนี้อาบน้ำมื้อนี้นะ
อาบน้ำได้เหรอลูก อ่ะ น้องวัวเป็นคนอีสานนะคะ ชอบกินข้าวเหนียว นี่ เคี้ยวแบบดีมากลูก โชว์เลยค่ะ โชว์เลย อร่อยมากเลย ดีมากค่ะลูก เอาอีกอันนึง อ่ะ อีกอันนึง อันนี้พี่วัว วัว ข้าวเหนียวนะจ๊ะ นี่คนอีสานนะจ๊ะ ดีมากลูก เคี้ยวไป เคี้ยวโชว์ไปเลย เอา พอแล้วเหรอ พอยัง เอาอีกคำหนึ่งนะ อีกคำหนึ่งนะ อ่ะ คนอีสานนะคะ นี่ ดีค่ะลูก โชว์ไปเลย พอหรือยัง โอ้ ตากันแนมเบิง เอา ห้าปั้นแล้ว โอ้ ตาย ตาย พอแล้วลูก เดี๋ยว อย่ากินข้าวเหนียวเยอะ เดี๋ยวกรามจะเยอะนะคะ กรามจะใหญ่นะคะลูก ไป สวัสดีค่ะ ผู้เข้ามาเด้อ พอแล้วค่ะลูก สต็อป สต็อปนะ
กินอย่างอื่นไหม
วันที่ 22 กุมภานะคะ ใครที่เป็นร้านขายอาหารสุนัข ของเล่นสุนัข จะส่งมาให้พี่วัวก็ได้นะคะ 22 กุมภา วันเกิดพี่วัวนะคะ 22 กุมภา วันเกิดพี่วัวนะคะ ใครที่จะสนับสนุนอาหารขบเคี้ยวของหมาพิทบูล ส่งมาให้ที่บ้านพี่ตุ๊กกี้เลยนะคะ ส่งมาเยอะรีวิวให้เลยนะคะ <laughs> 22 กุมภานะคะ วันเกิดพี่วัวนะคะ I love you I love you too นะคะ วัว วัว อันนี้มันแจ่วเห็ดฟาง มันกินบ่ได้ล่ะ มันเผ็ด ไม่ได้ลูก เจ็บปาก 22 กุมภา ครบ 7 ปีนะคะพี่วัว อันนี้ลูกอร่อยมาก ไป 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 ไปแล้วก็ไป เกิดวันเดียวกับลูกสาว ว้าย
บาปบุญ
เฮ็ดบุญบาปนะสัว พี่บัว 7 ขวบค่ะ วันที่ 22 กุมภานะคะ ใครที่ ใครทำ ใครมีอาหารหมา รีวิวส่งมาให้เลยนะคะ อายุครบ 7 ขวบค่ะพี่วัว แต่ว่าวันนี้
แซ่บบ่
ครบรอบ 7 ปีที่ป้าชาชาจากเราไปฮะ สวัสดีค่ะ ปลาร้าราชานะ ปลาร้าราชา
ครบทุกอย่างเป็นยังไง
นี่นะคะ สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามานะจ๊ะ สนับสนุนการไลฟ์ด้วยปลาร้าราชาค่ะ ปลาร้าอีหยังขายดีที่หนึ่งเลย เรียกว่ามากค่ะ มีแต่ข่อยแหละโปรโมท บ่ได้จ้างผู้ใดรีวิวทั้งนั้นเลย ข่อยผู้เดียวเลย พี่วัว มันจะตกสายตา สวัสดีจ้า สวัสดีสุขุสุขคนเด้อ น้ำลายไหลเสียขากูแล้ว มีคนบอกว่าเห็นพี่ตุ๊กกี้กินข้าวแล้วหิวด้วยทั้งที่อิ่มอยู่ <laughs> ไม่ได้แซ่บปานนั้นบอกค่ะ เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยขายบางสาขานะคะ เพราะว่าแล้วแต่เซเว่นเขาจะเอาไปลง ใช่ค่ะ เรามีหน้าที่ส่งอย่างเดียว ส่งเข้าโกดังใหญ่เขาค่ะ แล้วเขาจะไปลงที่ไหนมันเรื่องของเขาเลย หนูก็แบบแอบนิด แอบแบบคิดอยู่ว่า มันคือไปลงสุดสาขาวะ สิไหมค่ะ ก็เลย ผมอยากเป็นดาราต้องทำยังไง บ่ฮู้ เอ้ย ก็ไม่ได้เป็นดารา เอ้ย เป็นตลก บ่ฮู้เด้อ อีหลี มีคนอินบ็อกซ์มาหาข่อยหลายๆ อยากเป็นดารา ข่อยอยากบอกซุมเจ้าว่า ข่อยก็บ่รู้ ข่อยเป็นตลก ข่อยบ่ได้เป็นดารา นี่หว่า ข่อยบ่ได้งามปานนั้น
อร่อยนะ
หลานชอบครูเพ็ญศรีมาก คุณศิริวรรณ จันทา ขอบคุณมากนะคะ ต้องขอบคุณครูเพ็ญศรีมากที่ทำให้ตุ๊กกี้กลับมา งานเยอะอีก ครูเพ็ญศรีเลิศจริง
โอ้ย
ครูเพ็ญศรีงานเยอะมาก พอแล้ววัว บ่ให้แล้ว พอแล้ว พอ พอ ฉันลงทุน ฉันลงทุกสาขา มันสิดีหลาย แม่นค่ะ ก็อยากให้ลงทุกสาขานี่แหละ ข้าวเหนียวเขาเบิดแล้วบ่ล่ะ กูสั่งเด้ ซุมซื้อมา มันซื้อข้าวเหนียวมาสามห่อพี่น้อง เบิดแอ่งแสง คิดว่าน่าจะข่อยกินเท่าไหร่ กิน ข่อยกินผู้เดียวก็หกห่อแล้ว <laughs>
<laughs> กินพูดแล้ว
เนี่ย ใจ
ไป ไป พี่ดัวดู ตลกหกฉากต้องขอบคุณมากนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ออกจากชิงร้อยก็นี่แหละค่ะ มีครูเพ็ญศรีเนี่ยอุ้มหน้าอุ้มตาไว้อะค่ะ ไม่หายไปจากวงการ จนคนก็มักหลาย โอ๊ย พี่วัว พอแล้ว ไป ไป ปลาร้าราชานะ อ่ะ ก่อนสิล่ำลากัน เดี๋ยว เนี่ย น้ำปลาร้าราชา ปักหมุดเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ หนึ่งปลา หนึ่งปลา You so funny, I love when you on TV, understand, but you guys funny จ้า ขอบคุณมากนะคะ นี่
Thank you จังเนาะ
Thank you.
เออ
นี่ นี่ พี่น้อง แซ่บปานหยัง เอา แจ่วบักกอก หาผัวให้หนูแน่พี่ตุ๊กกี้ เอาแล้วเด้อบัดนี้เด้อ มีทุ แล้วสิเปิดการแก้อัน
นั่งอยู่ต่อหน้าสามคน ให้ผัวจักคน ให้ว่า
นี่ นั่งอยู่ต่อหน้าสามคนนี่
เนี่ย เห็นไหม ผัวจักคน
นี่ คือเอาโลด
เออ
นี่ แต่ซุมเขาก็ยังหาอยู่พี่น้อง อย่ามาวางสันสีเถอะเว้ย เลิก อ้าว ล่ำลากันไป ฝากด้วยนะคะ น้ำปลาร้าราชา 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 60 บาทเท่านั้น สนใจจะเป็นตัวแทนหรืออย่างไร ทักไลน์มาได้เลย ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะ ปลาร้าราชา ที่สำคัญคือ
อร่อย
2 3 4 5 เมษายนนี้ ร้านเด็ดแฟร์ เจอกันกับบูธปลาร้าราชา และมินิคอนเสิร์ตจากตุ๊กกี้โชว์ 2 3 4 5 เมษายน ที่ Impact Hall 10 Impact Hall 10 ร้านเด็ดแฟร์ พบกับบูธปลาร้าราชา และซอสลาวา น้ำจิ้มแจ่ว แจ่วบอง แจ่วปลาร้าสับ เจอกันนะคะ ที่ร้านเด็ดแฟร์ 2 3 4 5 กับบูธปลาร้าราชา ไปขายซุมื้อพ้อกันนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้องป้องปายนี่ สวัสดีจ้า สำบายดี